เอาล่ะทุกคนฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Skibidi Tower Defense นะฮะ ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกที่ผมมาเล่นเกมนี้เลยนะ และที่ผมมาเล่นเกมนี้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย BLOXTH นะฮะเขาได้เปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ของเกม Skibidi Tower Defense นะฮะ เอาละฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูในหน้าเว็บกันเลยดีกว่านะฮะ เอาละฮะ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าเว็บของ BLOXTH กันแล้วนะฮะ ดูสิฮะ ตอนนี้ผมเลื่อนมาข้างล่างนิดหน่อยนะฮะ อาจจะเห็นตรงนี้ฮะ Skibidi Tower Defense นะฮะ ลองกดเข้าไปดูฮะ นี่ฮะ จะเป็นบริการจำหน่ายขาย unit ต่างๆนะฮะ ถ้าใครอยากที่จะซื้อ unit ของเกม Skibidi Tower Defense นะ ก็สามารถมาซื้อได้ที่เว็บ BLOXTH ได้เลยนะฮะ ก็จะมีหลากหลายตัวเลยนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้านี่แล้วกันนะฮะ เจ้า Ice Tower นะฮะสำหรับวิธีการสั่งซื้อเนี่ยง่ายนิดเดียวนะฮะ ก่อนอื่นเราต้องเติมเครดิตก่อนเนาะ อย่างเครดิตเนี่ยผมมีแค่ เก้าสิบเก้าเนาะ ก็ต้องเติมให้ครบนะฮะ ซึ่งวิธีเติมเนี่ยก็บอกไว้หลายทีแล้วนะฮะ ก็คงไม่ต้องละเอียดมากเนาะ โอเคฮะ ก็สแกนสแกนอะไรได้เลยของจำนวนเงินนะฮะ ไม่ยากฮะตรงนี้ พอเราทำการเติมเครดิตเสร็จแล้วนะฮะ ก็สามารถกดไปที่ตัวละครได้เลยนะฮะ แล้วก็พิมพ์ ไอ ดี ใน Roblox นะฮะ แล้วก็ password ให้ถูกต้องนะฮะ และที่สำคัญนะฮะ อย่าลืมทำเมลแดงด้วยนะฮะ และเขียนคำว่าปิดแล้วฮะ หลังจากนั้นนะฮะ กดยืนยันได้เลย มันจะมีอีกอ่า product หนึ่งนะฮะ จะเป็นการบริการจำหน่ายขาย ไอ ดี อ่ะ อย่างเช่นฮะ ตรงนี้ อันนี้ อันนี้จะเป็นขายตัวละครใช่ไหม แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างอีกนิดนึง เลื่อนลงมาอีกฮะ ลงมาอีก ลงมาอีก ตรงนี้ฮะ Skibidi Tower Defense ฮะ ตรงนี้จะเป็นอ่าบริการจำหน่ายขาย ไอ ดี นะฮะ เก้าสิบเก้า บาทนะ ก็จะสุ่มนะฮะ coin สามหมื่น ถึง สี่หมื่น coin นะ ตามที่เขาเขียนเอาไว้ตรงนี้เลย โอเค ประมาณนี้แล้วกันฮะ ไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะฮะ มาฮะ กลับมาที่ในเกมแล้ว แต่เราเลือก map กันเลยดีกว่านะฮะ เอาเป็น map สวยๆแล้วกัน อันไหนดี อันนี้ไหม สว่างสว่าง อะไรเนี่ย Scorching Desert นะฮะ ทะเลทรายที่เร่าร้อน <laughs> โอเคฮะ เข้าไปเลยแล้วกัน ต้องบอกเลยนะว่าการเล่นของผมจะงงๆหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะฮะ ซึ่ง ไอ ดี เนี่ยเป็น ไอ ดี ที่ BLOXTH ให้ผมมานะฮะ เอิมผมวางอะไรดี แมงมุมได้ไหมเอ่อ แมงมุมฮะ ไม่เคยเล่นเลยฮะ Spider Camera ฮะ เหมือนกับมีเกมเลยนี่นา พวกแมงมุมจะเดินได้นะฮะ ตรงนี้สามารถเลือก target ได้ มี สี่ร้อย ระวางเจ้า Clockman ได้ไหม อันนี้ชื่ออะไร Clock Woman ฮะ ตัวนี้ ดี พี เอส สามร้อยห้าสิบ เลยเหรอ เราถ้า Spider ล่ะ เจ็ดสิบห้า เองฮะ ตัวนี้แข็งแกร่งกว่ามากๆ โอเค ตอนนี้มี สี่ร้อยยี่สิบห้า ขึ้นไปแล้วนะ เราสามารถวางเจ้านี้ได้นะฮะ โอเคฮะ วางไปเลย Ice Tower ฮะ เป็นการโจมตีแบบว่า เอ โอ อี ใช่ไหมนี่ฮะ แต่ว่าโจมตีช้ามาก cooldown สามวิ จริงๆ Ice Tower น่าจะวางไว้ข้างหน้าเนาะ จะได้เอามา slow ฮะ เพราะว่ามันสามารถ slow ได้ใช่ไหม เดี๋ยวจะลองกด skill ใส่ Skibidi ดูนะ อยากรู้เหมือนกันฮะว่าจะเป็นยังไง อ่ะ กดเลย ปัง อ๋อ จะสามารถแช่แข็งได้ใช่ไหม โอเค ประมาณนั้นฮะ ผมว่าตอนนี้เราน่าจะเล่นแบบ auto skip ได้แล้วนะฮะ เรากด auto skip ไปเลยแล้วกัน ดี พี เอส ของเจ้า Ice Tower ที่เวลสามนะฮะ ห้าร้อยแปดสิบสาม พออัพมาเยอะแล้ว cooldown เร็วมากฮะ ศูนย์จุดหก วิเนาะ ตีเร็วขึ้นมากๆ จากตอนแรก สาม วิ โอเค wave สุดท้ายแล้ว Evil Overlord ฮะ เป็นบอสใช่ไหมอันนี้ โอเคฮะ ตุยไป เหลืออีกสองตัว โอเค เรียบร้อย เก้า นาทีเลยนะ อาจจะเพราะว่ายังเล่นไม่ค่อยเก่งนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะสำหรับเกมนี้นะ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะฮะ รอบหน้า ขอบคุณครับ